รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มาแล้วค่ะตัวแม่ ดูคุณแม่จะเชิดชา
สนับสนุนโดย คอดี้พลัส ถั่งเช่าที่อาจารย์วิโรจน์มั่นใจ
มาแล้วค่ะตัวแม่ ดูคุณแม่จะเชิดชา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณมดดำทำไม
อู้เสียงไปไกลกว่าฉันแล้วนะเนี่ย
จริงเหรอนี่สงสัยฉันจะพักผ่อนน้อยนะช่วงเนี้ยโอ้
เหรอ ต้องระวังด้วย
เนอะต้องระวังทั้งเชื้อโรคทั้งฝุ่นนะคุณก็ต้องระวังด้วยนะ
นี่ ถูก ต้องระวังเหมือนกันนี่ต้องย้อนกลับไป
ค่ะ
คุณเป็นคนไม่เชื่อหมอดูแต่เคยเชื่อเรื่องเกี่ยวกับหมอดูอีทีไหมเคยได้ยินไหม
เคยได้ยินชื่อนี่เธอจะพูดฉันไม่เชื่อก็ไม่ได้นะแต่ฉันจะไม่ไปเสาะหาที่จะไปดูแต่ถ้าคนมีคนมาทักฉันก็ฟังเหมือนจิ้งจกทักเรายังฟังเลย
อ๋อเหรอ สมมติจะบอกว่าหมอดูคนนี้ถ้าสมมติคุณมีเงินสักแสนสองแสนต่อครั้ง ก็ไม่ได้ดูคุณจะเชื่อไหม
เว้ยมาดูฉันเหรอให้ฉันจ่ายแสนสองแสนเหรออู้ฉันไม่ดูนะไม่เอาแพงเกินไป
ถูก ค่าดูของเขาเอาแบบถูกสุดอยู่ที่ 3,000 ถึง 50,000 บาท
ว่ายตายแล้ว
บางคนจ่ายเขาแสนสองแสนเขาก็ยังไม่ดู
ค่านมลูกฉันเลยนะ
ใช่สิ
<laughs> นี่ค่านมลูกฉัน3 คนเลยนะ
วันนี้เป็นครั้งแรกครับแน่นอนเรารู้อยู่แล้วว่าหมอดูอีทีเราเคยได้ยินว่าเป็นหมอดูที่แม่น
ค่ะ
อันดับต้นๆของโลก
อ๋อเหรอ
เราใช้ว่าประธานาธิบดีผู้นำประเทศหลายๆประเทศเดินทางไปดูหมอดูอีที เมื่อ2 ปี 3 ปีที่แล้วหมอดูอีทีได้จากโลกนี้ไปแล้ว
ค่ะ อ๋อ
แล้วคำทำนายของหมอดูอีทีหลายๆอย่าง ก็เกิดขึ้นแล้ว ก่อนเขาจะเสียชีวิตเขาได้เขียนคำทำนายอะไรไว้มากมายเลยฮะ
ค่ะ
คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อครับว่าวันนี้หมอดูอีทีก็ยังอยู่ในร่างมัตติตี้อยู่
อ๋อ
ถือว่าเป็นหมอดูตาทิพย์ที่วันนี้อันดับต้นๆของประเทศเมียนมา
มารายการเราเลยเหรอ
วันนี้คุณได้เจอ น้องสาวของหมอดูอีที
ค่ะ
ถือว่าเป็นหมอดูตาทิพย์ตัวแม่ระดับโลกณขณะนี้ที่คิวของเขาเนี่ยยาวนานเหลือเกินขอต้อนรับคุณมัตติตี้หมอดูตาทิพย์ระดับโลกฮะ
ค่ะ
มาแล้วค่ะตัว
สวัสดีค่ะ
ดูคุณแม่จะเชิดชายมาแล้วค่ะ Let's go
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ เอาละค่ะตอนนี้เรานั่งอยู่ที่โซฟาแล้วนะคะเรามีล่ามชื่ออะไรคะ
ชื่อแก้วค่ะ
ชื่อแก้วนะคะจะมาช่วยแปลให้เราเนาะโอเค
ชื่อแก้ว และแน่นอนนี่คือมัตติตี้หรือหมอดูมัตติตี้ที่หลายคนเนี่ย ใฝ่ฝันว่าสักครั้งหนึ่งเลยจะต้องดูดวงกับหมอดูคนนี้ เราขอย้อนกลับไปพี่สาวของเขาก่อน
ใช่ค่ะ
พี่สาวของเขาคือหมอดูอีที
ค่ะอันตีตีอามาเสียมาอีทีละ
ဟုတ်တယ်
ค่ะเป็นชื่อหมอ
အန်တီ ကအငယ်
อ๋อเป็นน้องสาวค่ะเป็นคนเล็กแล้ว
ဆရာ မအကြီး
เป็นนะ
ก็หมอดูอีทีเป็นคนโตค่ะ
มีพี่น้องกี่คน
เดี๋ยว
မောင်နှမ၄ယောက်ရှိတယ်
มีสี่คนพี่น้องค่ะ
มี 4 คนพี่น้อง
အမမအေး number 1
คนแรกชื่อมาเอค่ะ
number 2
แล้วก็
ET
คนที่สองเป็นหมออีทีค่ะ
เป็นหมออีที
ค่ะ
Number 3 me
คนที่สามก็เป็น
မတီ
มตีค่ะ
number 4 brother
เป็นน้องชาย
คนที่สี่จะเป็นน้องชายค่ะ
မောင်လေး မောင်လေး
ครับ
เป็นน้องชาย
เอาอย่างนี้ตัวเอง เคยไป เชื่อไหมตัวเองไปพม่าเป็นร้อยๆครั้งพัน
หมายถึงตัวคุณน่ะเหรอ
เป็นตัวแล้วครับตัวเองได้คิวพี่หมอดูอีที แต่ส่วนใหญ่ไม่เคยได้ดูเลย
อ้าวทำไมอ่ะ
จำได้ไหมมดดำเคยไปตั้งแต่สมัยไหนเขาจำมดดำได้ไหม
တဲ့ချိန်အဲ့အချိန်တုန်းကသူ့ဖေလူကြီးကာလာပေါ့
แต่ก่อนคือพ่อคุณมดดำเคยเป็นใหญ่เป็นโตค่ะแต่ก่อนครั้งที่เคยไป
เมื่อก่อนพี่สาวของเขาเขียนถูกหมดเลยว่าปีนี้พ่อจะเป็นรัฐมนตรีอย่างนี้ปีนี้จะได้ตำแหน่งนี้ปีนี้จะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อ๋อ อ๋อฮะ
คุณจะเชื่อไหมดูพ่อตั้งแต่10 กว่าปีที่แล้ว
อ๋อ
ตรงหมดทุกอย่างแล้วปีนั้นพ่อได้รับตำแหน่งทุกครั้ง
อ๋อคุณพ่อคุณก็ให้ความช่วยถือมาก
ลูกเนี่ยแหละอีลูกเนี่ยแหละบังคับไปดู คือเมื่อก่อนพ่อทำธุรกิจที่พม่าก็จะไปดูกับเขาบ่อย
เออฮะ อ๋อ
ตอนนั้นพ่อก็หยุดเล่นการเมืองแล้ว
อ่าฮะ
ปรากฏว่าพี่สาวของเขาเขียนมาว่าเดี๋ยวปีเนี้ย ปีที่ผ่านมาเนี่ย พ่อจะกลับมาเล่นการเมืองอีก
แล้วเป็นจริงไหม
ก็ปีที่แล้วก็ได้ตำแหน่งนี้ไง
อ๋อ
เขาบอกทำไมพี่สาวของเขาถึงเห็นอนาคตล่วงหน้าได้หมดเลย
မဆွေကဘယ်လိုခေါ်မလဲသမီးရဲ့ကိုနှစ်သမီးကလေးကသူကအကုန်လုံးရှောက်ပြောပြနိုင်တဲ့ ကာလရှိတာပေါ့နော်
คือตั้งแต่หมออีทีอายุได้9 ขวบอะค่ะพูดได้ทุกอย่างรู้ทุกอย่างได้ค่ะ
มันเกิดขึ้นได้
အဲ့တော့
พูดได้
ยังไง
ကိုနှစ်သမီးကလေးကဒါပေမဲ့မမေတို့ဖေဖေတို့ကထင်တာပေါ့နော်။အော်ဒီဟာဆိုဒီလူကဘလို့အကြောင်းဒီလူကသူရှောက်ပြောနေတယ်ခလေးတတရှောက်ပြောတယ် ထင်တာပေါ့
เหมือนเขายังเป็นเด็กอยู่เขาจะพูดว่าคนนี้เป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนี้แบบเขาจะพูดไปเรื่อยค่ะพ่อก็บอกว่าเขาชอบพูดประมาณนี้
อ๋อเหรอ สมัยก่อนเกิด
ဒါပေမဲ့ ဟိုတိုက်ဆိုင်တာတွေအများများလာတယ်တမီးပြော တဲ့တမတွေကလေ
แล้วก็ เหมือนคนที่เขาพูดอะมันจะเกิดขึ้นจริงแบบมันเยอะมากค่ะ
อ๋อเหรอ
นะคะ
သူကိုယ်တိုင်ကလည်းပြောလာတာသူစက္ကန့်အဲသူပြောပြလာတာပေါ့နော်သူကတကယ်တမ်းဆိုရင်၄တန်းအောင်မယ်၅တန်းအပြည့်မတင်အောင်ဆို ABCD တောင်သူမတင်ဘူး
จริงๆแล้วเขาเรียนได้แค่ป.4 ค่ะยังไม่ขึ้นถึงป.5 หรือ ABC ก็ยังไม่ได้เรียน
ยังไม่ได้เรียน ABC เลย
ยังไม่ได้เรียน ABC เลยค่ะ
ဘာလို့ဆို 15နှစ်သမီးမှာဖရာအန်ဒီတို့နာဆုတောင်းမြေဖရာမှာဖရာသွားရှိခိုးနေနဲ့မိုးကြိုးတွေရဲ့ဟိုပေါ့ဆက်ဆက်စီးတွေမိုးကြိုးတွေလက်နေဟိုမဆွေကအပြင်းဖြားတာတလလုံးလုံးဖြားပြီးတော့နားလည်းမကြားလုံးလုံးမကြားတော့ဘူးစကားလည်းအတန်တွတ်တွတ်လေးပဲပြောတယ်
ก็คือจะมีวัดอยู่ใกล้ๆบ้านของท่านนะคะท่านไปไหว้พระไปขอพรอธิษฐานแล้วก็ตอนนั้นก็จะมีฟ้าผ่าลงมาก็คือมาถึงตัวท่านแล้วทำให้ท่านล้มป่วยก็คือไม่สบายไป1 เดือนเต็มๆแล้วก็หลังจากที่ป่วยแล้วก็
พูดไม่ได้อีกเลย
คือพูดไม่ได้ไม่ได้ยินค่ะ
คุณฟังเรื่องราวขออนุญาตไล่เรียงมาอย่างนี้
ค่ะ
คำถามว่าหมอดูอีทีเกิดขึ้นได้ยังไงเมื่อกี้น้องสาวเขาเล่า วัยเด็ก หมอดูอีทีเหมือนพวกเราปกติทั่วไปใช่ไหมฮะตามเขา
ตัวอายุน้องตามันรู้เวลาอันที่สวย
မဆွေကဘယ်လိုခေါ်မလဲတာမန်လူတော့မဟုတ်ဘူးတမီးရဲ့ပြီးတော့မမေကိုဝီနဲ့လုံးဝ အိမ်မက်လာပြီးတယ်ကိုဝင်ရှိကားစားပေါ့နှစ်ပတ်သုံးပတ်လောက်ပဲရှိမယ်အိမ်မက်လာပြီးတယ်ပုဂ္ဂိုလ်တယောက်ကလာပြီးတယ်အဲလာပြီးတယ်တကယ်ကြော်ကြားမဲ့အကျိုးပေးမဲ့အများအတွက်အကျိုးပေးမဲ့ကလေးတယောက်ကိုနင့်ကိုပေးမယ်လို့ပြော တာ
คือท่าน ท้องได้2 อาทิตย์ประมาณนี้ค่ะก็มีเหมือนเทวดา มาในฝันมาบอกว่าเด็กคนนี้จะนำ โชคมาให้แล้วก็จะนำคุณมาให้แล้วก็จะช่วยเหลือคน แล้วก็จะมีชื่อเสียงด้วย
ตอนที่พ่อแม่เขาท้อง
ตอนที่แม่ท้องได้ 2 สัปดาห์
ตอนพ่อแม่เขาท้องเนี่ยก็ฝันว่ามีเทวดาคนหนึ่งเนี่ยมาบอก
ကလေး မွေးရ
ว่าเด็กคนนี้
ကလေးမွေးပြော
จะเกิดมาเนี่ย
တော့မ ပြောတော့
จะนำชื่อเสียงมาให้เด็กคนนี้จะมีโอกาสช่วยเหลือคน
ကလေး မွေးရပြော
ค่ะ
จนเด็กคนที่เขาเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนปกติไม่ได้ร่ำรวย
ဟိုအန်တီတို့ဘာမှမရှိဘူး
คือไม่ได้ร่ำรวยอะไรค่ะไม่มีอะไรเลยค่ะ
ไม่ได้ร่ำรวยอะไร คนพม่า เขาจะไปไหว้พระกัน ปรากฏในขณะที่พี่สาวของเขาหมอดูอีทีเนี่ยไหว้พระอยู่ฟ้าก็ผ่ามาจากการฟ้าผ่าครั้งนั้นหมอดูอีทีกลายเป็นคนที่พูดไม่ได้จากฟ้าผ่าครั้งนั้นพี่สาวเขาเป็นยังไงบ้าง
มองเห็นได้เลยค่ะ
ဘာပြောင်းလဲမှုရှိတော့သူပိုပြီးပါဝါရလာတယ်
ทำให้เขายิ่งมีพลังเพิ่มขึ้นนะคะ
เป็นพลังมากขึ้นแต่ไม่สามารถพูดได้
เป็นพลัง
တူတူလေးပဲဒီတန်းလောက်ပဲ ပြောလို့ရတယ်
อ๋อแบบเหมือนได้ยินแค่เสียงลมออกจากปากนิดหน่อยอะค่ะ
อิอิอย่างนี้ใช่ไหม คือจะไม่มีเสียงพูดคือเอาง่ายๆ พี่สาวเขาก็กลายเป็นคนที่มีพลังที่แบบสามารถรู้อนาคตได้แต่พูดไม่ได้หลังจากนั้นปุ๊บ หมอดูอีทีก็เลยกลายเป็นที่พูดถึงในประเทศพม่า
อืม
แล้วคราวนี้ เขา มัตติตี เป็นคนที่อยู่คู่กับหมอดูอีทีมาตลอดคู่กันเขาสื่อสารกับพี่สาวเขายังไง
ค่ะ
အန်တီပဲနေလို့ရတယ်။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့အန်တီပဲသူ့စကားကိုနားလေတာကောင်းကောင်းနားလေတာ
เพราะว่ามตีจะเป็นคนแปลได้คนเดียวเพราะว่ามตีเป็นคนเดียวที่สามารถสื่อสารกับเขาได้รู้ว่าเขาหมายความว่าอะไรค่ะ
ပြီးတော့
อ๋อ
อ๋อ
မဆွေရလမ်းလုံးဝမကြတော့ဒီတိုင်းလူတယောက်ကိုထိုင်ပြီးဆိုရင်စပြီးရေးသွားတယ်မဆွေရေးသွားတယ်ရေးသွားပြီးပြန်မေးတဲ့အခါမှာမေးခွန်း ကြတော့မဆွေနားမကြတော့
อืม อืม
မေးလို့မရတော့ မကြတော့အဲ့ဒါမဆွေအန်တီကရေးပြီးတော့မေးရတာပေါ့နော်
ก็คือเวลาคนมีคนมาดูดวงมาสวยดูหน้าเขามองหน้าเขาแล้วก็เขียนประวัติเขาไว้แล้วว่าเป็นอะไรเป็นอะไรแต่เวลาพอเขามีคำถามถามมาสวยไม่ได้ยินก็คือ
မေးခွန်း
อืม
เป็นมตีเท่านั้นที่สื่อสารกับเขาได้แล้วก็ให้เขาเขียนนะคะ
ถามจริงๆ ความแม่นยำของหมอดูอีทีเนี่ยติดอันดับโลกนะฮะ
เออ
ผู้นำของประเทศสหรัฐอเมริกาก็เคยมาดูแล้วจริงไหมฮะ
နိုင်ငံပေါင်းစုံလာပါလေ
ก็มีหลายๆประเทศมาค่ะ
ผู้นำหลายๆประเทศ
မ ဆွေလက်ထက်
ผู้นำหลายๆประเทศ
ฮะ
တော့လေ
ก็คือตั้งแต่ที่มีมาสวยอยู่ค่ะ
ตอนหมอดูอีที
สมัยหมอดูอีทีค่ะ
และอย่างใครจะมาบอกยานให้หมอดูอีที
အန်ဒီဆွေရဲ့အကြောင်းကအန်ဒီဆွေ3နှစ်သမီးမှာ သူကဘယ်လိုခေါ်မလဲသူကိုသူမစ္စတာလှသိန်းဆိုပြီးတော့ပြောတယ်ပေါ့နော်ဦးလှသိန်းဆိုပြီးတော့ဟိုတရုတ်လူမျိုးတရုတ်ဆက်တယ်အဲထိုင်းကြိုက်ထီယိုမှာသူတာဝန်ထမ်းဆောင်ခဲ့တယ်။ငယ်ငယ်တော့အမေကိုလက်လိန်ချိုးခဲ့တော့ဟိုလက်လိန်ချိုးခဲ့တော့အမေရဲ့လက်ကဟိုသူကစိုးခဲ့တာငယ်တော့ ကြီးလာတော့သူဖျားလူကြီးဖြစ်လာတော့လူဆိုးတွေလာပြီးတော့သူလက်တွေလိန်ချိုးပါလို့တဲ့ပစ္စည်းတော့တောင်းရင်းနဲ့
อืม อืม
အမသူ
อัตคัน
ပေသွားတဲ့ အသက်ခံရတဲ့အတွက်ကြောင့်အဲ့ဒီသူကသေကန်ဒီမှာသူ့အမေကိုသူလုတ်ခဲ့တဲ့ကြောင့်သူခံစားရတယ်ဆိုပြီးတော့ပြောရင်းနဲ့သူအမေကိုတိုက်ရင်းနဲ့အမေ အဲ့အမေကလိုက်ဆောက်ရှောက်ပြီးတော့သူ့ကိုလိုက်ရေးပေးနေတာ
อ๋อ ก็คือตอนท่านอายุ3 ขวบอะค่ะท่านบอกได้เลยว่าท่านชื่ออูลาเตงเราเป็นคนจากพระธาตุอินแขวนค่ะเป็นคนจีนพม่าค่ะบอกว่าแต่ก่อนตอนเด็กๆเขาแบบเกเรมากบางทีขอเงินจากแม่พอแม่ไม่ให้ก็บิดมือแม่ประมาณนี้ค่ะแต่พอเขาโตมาเขาเริ่มเป็นเด็กดีแล้วก็เขาเป็นคนดีแล้วก็ตอนนี้เขาเป็นเหมือนผู้ดูแลรักษา
พระธาตุอินแขวน
การเงินค่ะรักษาการเงินที่พระธาตุอินแขวนแล้วพอมีโจรรู้ว่าเขามีกุญแจที่จะไขแบบตู้เงินได้ก็คือมาจับตัวเขาไปแล้วก็บิดมือเขาแบบหักมือหักขาเขาค่ะและ
จนตาย
ค่ะแล้วเขาอธิษฐานเขาบอกว่าขอโทษแม่เขาแบบเขาก็นึกถึงแม่เขาประมาณนี้ค่ะแล้วก็เขาแบบโดนฆ่าตายตรงนั้นแต่พอเขาอธิษฐานไว้แล้วขอให้แม่เขาดูแลเขาแบบทุกๆชาติไปประมาณนี้คือเหมือนเขาสำนึกผิดที่เขาทำผิดกับแม่ไว้เหมือนก็ขอโทษแม่คือขอขมาแม่แล้วขอให้แม่ตามดูแลเขา
อ๋อ
ทุกชาติไป
นะคะก็คืออีกชาติหนึ่งที่มาเกิดเป็นหมออีกทีก็คือแม่เขาก็จะคอยเขียนค่ะเขาถึงรู้อนาคตประมาณนี้ค่ะ
อ๋อก็คือเป็นดวงวิญญาณที่ตามมานั่นแหละเป็นคนที่คอยบอกอีที
อืม
အန်တီနဲ့ကျတော့မပတ်သက်ဘူးမဆွေနဲ့အဓိက ပတ်သက်တာပေါ့ နော်
อืม ค่ะก็คือเกี่ยวกับมะสวยอย่างเดียวไม่ได้เกี่ยวกับมะตีค่ะเป็นแม่ของมะสวยคนเดียว
ဘာဖြစ်ဆို
เขาก็เลยตามลูกเขามาก็คือลูกเขาก็คือมาเกิดมาเป็นอีที
ค่ะ ค่ะ
คือลูกของเขาอะ
อืม
คนที่ตายอะ
ค่ะ
ก็เลยเกิดมาเป็นหมอดูอีที
อ่า
ใช่ไหมฮะ
ใช่
ส่วนคนที่แบบว่าเป็นแม่ของเขาที่เขาเคยไปหยิกมือ
ค่ะ
ก็คือเป็นคนที่คอยบอกหมอดูอีทีถึงอนาคตที่จะเกิดขึ้น
อ่า ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
นึกออกยังนั่นก็เลยเป็นที่มาของหมอดูอีที คำถามที่หลายๆคนอยากจะรอฟัง ก่อนหมอดูอีทีจะเสียชีวิตหรือก่อนที่หมอดูอีทีจะจากโลกนี้ไปเขารู้แม้กระทั่งวันที่เขาจะตายจริงไหมฮะ เคยได้ค่าดูสูงสุดต่อครั้งครั้งละเท่าไหร่ คำทำนายสุดท้าย
อืม
ที่เขาได้เขียนเอาไว้ ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับโลกของเราบ้าง เขาบอกว่าคนที่เขาเริ่มดูคนแรกๆคือตัวลูกชายเขาเองรู้มาก่อนเลยว่าแฟนลูกจะชื่ออะไรนี่จริงไหมฮะ
มาแล้วค่ะตัวแม่ ดูคุณแม่จะเชิดชา